คชาของเราก็พร้อมอยู่แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกับคชากันสักเล็กน้อยนะครับขอเสียงปรบมือดังๆและกรี๊ดด้วยใครมีคอก็กรี๊ดออกมานะฮะให้กับคชา นนทนันท์ ดี สวัสดีครับสวัสดีครับเผื่อแฟนๆรอบๆข้างเนี่ยที่กำลังนั่งกินเบอร์เกอร์อยู่กำลังนั่งกินกาแฟอยู่
ครับ
เขาจะอยากรู้ว่าตรงนี้ใครกันนะที่ยืนออร่ากระจายอย่างนี้คุณแนะนำตัวสักนิดได้ไหมฮะ
ก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมชื่อคชานะครับ ก็เป็นนักร้องนะฮะจากค่าย True Fantasia ครับผม
ตบมือ
ก็สวัสดีแฟนๆนะฮะผู้โชคดีนะฮะทั้ง 30 ท่านนะฮะ คุณคือผู้ชนะ
คุณคือ Hunger Games นะฮะเป็นผู้ชนะอ่ะก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวนะกินอยากได้ตัวอย่างหนังสือขอยืมหนังสือขึ้นมาหน่อยได้ไหมจ๊ะอันนี้ข้างในคืออะไร
คือ photobook ครับผม
photobook ดีงามสุดๆเลยเดี๋ยวก่อนที่เราจะพูดถึง photobook เนี่ยนะฮะ
KACHA Lonely Planet นะครับ
ทำไมถึงต้อง Lonely Planet ทั้งเหงาอะไรนักหนาหรือไม่มีเพื่อนลูกคชา หรือไงหรือเธอเป็นคนมนุษยสัมพันธ์ไม่ดีเหมือนฉันเธอไม่มีเพื่อน
ก็มี พี่ไงเป็นเพื่อนผมไง
อ๋อเหรอโอ้ยเขานับเราเป็นเพื่อน ไหนทำไมถึงต้องเป็น Lonely Planet ครับ KACHA
ทำไมถึงต้องเป็น Lonely Planet ใช่ไหมครับผมก็สืบเนื่องมาจากแต่ละเพลงของคชาเนี่ยตั้งแต่เพลงแรกเลยนะฮะเธอไม่เป็นไรแต่ฉันเป็น
ครับผม นี่คือเพลงแรกในชีวิตคุณ
เพลงแรกตั้งแต่ออกจากบ้าน AF มา
เมื่อ 12 ปีก่อน
มันทำกับเธอขนาดนี้เธอยังบอกว่าไม่เป็นไรอีกเหรอ
อ๋อ
ถ้าคนที่เคยดู MV มันจะมีประโยคนี้ อันนี้คือเพลงแรกต่อมาแค่ของเลียนแบบ
ใช่ ใช่ ครับ ครับผม
ต่อมาบ่ายสอง
แค่ของเลียนแบบนี้ก็คือปังมากเลยนะอันนี้คือกินอ่ะเคยถามคชาว่าแบบโหเพลงไหนนะที่แบบคชาแบบปลื้มแบบเขาภูมิใจมากๆเลยเขาบอกแค่ของเลียนแบบเขาดังจริง
แล้วก็ ให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอ ซึ่งแต่ละเพลงอะฮะชื่อเพลงมันคือมันมีแต่เพลงเหงาทั้งนั้นเลย
ครับผม
ซึ่ง ถึงมันจะเป็นเพลงเหงาก็จริงแต่มันเป็นเหงาคนละรูปแบบ
อืม
บางเพลงก็เหงาแบบสนุกสนุกเหงาแบบมีความหวังบางเพลงแบบเหงา
อืม อ่า
เหงาก็มี
แค่ของเลียนแบบนี้เหงาแบบไหน
เหงาเลยอะเหงาน้อยใจเลยอะ
เหงาเลย เหงาเลย
ใช่
เศร้าร้องไห้ไหมเราเคยร้องไห้เพราะร้องเพลงไหม
เพลงนี้เหรอน่าจะเคยนะน่าจะ
อืม เศร้ามากอ่ะแล้วไงอีกฮะ
ก็อย่างที่บอกไปฮะ
ครับผม
ซึ่งแต่ละเพลงมันคือเพลงเหงาพอเพลงเหงาหลายๆเพลงมันมารวมกันอ่ะมันก็เป็นเหมือนมันเป็นเหมือนจักรวาลเล็กๆของผมอ่ะผมก็เลยคิดว่ามันควรจะชื่อแบบชื่อนี้
อือ ฮึ ครับผม อือฮึ แล้วพี่ชอบดีไซน์หน้าปกมากมันดู modern เออเขามีความหมายเขาเราขยับมายืนข้างหน้าอีกนิดนึงดีกว่าเพราะว่าตรงนั้นมันตกไฟนะฮะ
ได้ เริ่มต้นของอัลบั้มนี้ฮะมันน่าจะเกิดจากผมก่อนแน่นอนถ้าไม่อยากมีอัลบั้มคงมีไม่ได้
ครับ อ่า
นะครับผม
เดี๋ยวนะคือยังไงแกอยากมีอัลบั้มหรือเปล่า
อยากสิ
อ๋ออยากมีอัลบั้มนะฮะ
คือจำได้ว่าตอนนั้นก็เซ็นสัญญาอยู่กับ True Fantasia แล้วผ่านไปปีหนึ่งน่าจะเข้าช่วงปีที่2
ครับผม อือฮึ
ก็มีฟุ้งๆไว้ในหัวเล็กๆว่าแบบ
ว่าอยาก
อยากมีอัลบั้มเป็นของตัวเอง
สน้อยอ่ะ
แล้วก็มันก็ยังฟุ้งค้างไว้อยู่
ครับผม
พอมา ช่วงปีที่ผ่านมาก็ได้คุยกับ พี่ๆโปรโมเตอร์ในทีมได้คุยกับผู้ใหญ่เขาบอกเดี๋ยวจะทำอัลบั้มให้เราก็แบบ
ครับ รู้สึกไงตอนนั้น
ดีใจสิ
ขอดูหน้าดีใจหน่อยสิ ก็หน้าเดียวอะเนาะคนเรากล้ามเนื้อบนหน้าไม่ทำงานเท่าไหร่นะฮะ
ข้างใน
อ๋อข้างใน
นี่มันแบบ
มันปลื้ม
มันจุดพลุแล้วจุดพลุฉลองแล้วอ่ะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราใฝ่ฝันไว้นะว่า
คชา
อยากเป็นศิลปินแน่นอนว่าศิลปินทุกคนสิ่งที่อยากมีก็คืออัลบั้มเป็นของตัวเองแล้วผู้ใหญ่ทาง
จริง
True Fantasia ให้โอกาสมาแฟนๆก็ยังคอยสนับสนุนอยู่ผมว่าสองส่วนนี้คือส่วนสำคัญที่ทำให้มีอัลบั้มมีอย่างที่ได้ทราบกันนะครับว่ามีหลายๆเพลงคชาก็มีส่วนร่วมออกไอเดียบ้างบางเพลงก็เขียนเมโลดี้ขึ้นมาบ้างหรืออย่าง
ครับผม ครับ เพลง ไหนออกไอเดีย
ออกไอเดียก็อย่างเช่นเพลงแล้วแต่จะคิดครับผมแล้วแต่จะคิดก็ช่วยออกไอเดียอย่าง ถ้ารู้ก็คงไม่บอกเพลงนี้ก็เราเขียนเมโลดี้ขึ้นมาเองแล้วก็ล่าสุด
ครับ
รอฉันอยู่ตรงนั้นเพลงนี้ก็ทำทั้งสองอย่างเลยทั้งคำร้องทั้งทำนอง
ครับ
ก็ คิดว่ามันเป็นอัลบั้มของตัวเราเองเราก็ควรจะมีส่วนร่วมให้ได้เยอะที่สุดมันจะมีความเป็นเรามากที่สุด
ก็ เขียนตรงนี้ความเป็นเรามากที่สุดนะฮะ
นี่เป็นแค่กระดาษแข็งที่มีรูปผม
ครับ
แล้วข้างหลังก็มีชื่อเพลงแต่ส่วนสำคัญมันอยู่ข้างในนี้ครับ
ฮะ เน่ ครับ
ข้างในนี้นะฮะก็จะมี เริ่มจากข้างหลังเลยก็จะมีซีดี
อ่ะทำไมคุณไม่มีหัววะมีแต่ขาวะ
ตรงนี้
อ๋อโอ้
ขี้อายต้องซ่อนไหม
พี่อายปิดไว้หน่อยนิดนึง
ก็ต้องปิดไว้ฮะก็จะเป็นซีดีเพลงในอัลบั้มนี้ทั้งหมด10เพลงด้วยกัน
สวยงามมากพี่ชอบมากเลยสมัยเวลาพี่จะเอ็นพี่จะไปซื้อหนังสือตามซีเอ็ดบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหนังสือภาษาอังกฤษเขาก็จะมีซีดีแปะไว้ข้างท้ายอย่างเงี้ยนะฮะเก๋ก็พี่บอกแล้วว่าดีไซน์เก๋ใช่
จริง ใช่ แล้วก็ข้างในก็จะเป็น photobook ครับผม
คุณไปถ่ายที่ไหนมาครับ photobook
แล้วก็ในนี้นะฮะก็จะมีเขาเรียกว่าความรู้สึกที่ผมรู้สึกกับแต่ละเพลงทั้ง10เพลงนั้นนะว่า
นะฮะ ครับผม
มันมีที่มาที่ไปยังไงหรือแต่ละเพลงอ่ะเรารู้สึกอะไรกับมันบ้างก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะมีโอกาสได้อ่านแล้ว นะครับผมก็หวังว่าจะชอบ
ชอบไหมฮะ ชอบไหม ดีก็ลองบอกไม่ชอบดูแล้วแฟนคลับผู้ชายน่ารักอะทุกคนที่เข้ามานั่งคุกเข่าข้างๆคุณพี่ไม่ต้องคุกเข่ายืนค้ำหัวมันคุณพี่ยืนค้ำหัวมัน ไม่เป็นไรมันเป็นเพลงศิลปินผู้ชายตัวเล็กๆห้ามค้ำหัวผู้ใหญ่ใช่ไหมฮะน่ารักน่ารัก เน่ คชานะฮะหลังจากที่คนได้ fansign ไปนะลองเปิดดูหน้าที่ตัวเองเซ็นนะจะพบว่าตอนเด็กๆคชาไม่ได้เรียนคัดลายมือนะฮะเธอตั้งใจเซ็น นะฮะอย่ามาสู้ผมนะฮะ คุณพี่รุ่งใช่ไหมฮะคุณพี่รุ่งเรืองอยู่กับน้องร่มจมนะฮะ
มองดาวลอยอยู่บนฟ้าเงาทุกครั้งคราใจก็หวั่นไหว มองดาวที่อยู่ห่างไกลคอยเตือนหัวใจคล้ายกับฉันที่ห่างเธอ ฉันไม่อาจรู้ความคิดถึงมันเดินทางไปได้ไหมถึงแม้มันห่างไกล แต่ยังหวังว่าในสักวัน เราจะได้พบกันในวันหนึ่งหยุดความคิดถึงที่มันยาวนาน ยังรอฉันอยู่ใช่ไหม อาจยังไม่รู้เธออยู่ไหนในอนาคตเธอคือใคร
เป็นไงบ้างฮะคชาสำหรับบรรยากาศของ fansign ในวันนี้ครับผม
ดีใจครับ
ครับ
ไม่รู้จะพูดคำไหน
ผมอยากเห็นคุณนะ expression ทางสีหน้าแบบ strong strong ให้แฟนคลับดูหน่อยได้ไหมคือไม่เอาแบบดีใจครับ
เอาแบบเอายังไงยังไง
แบบเอายังไงดีเอาแบบดีใจเหรอ ทำอย่างเงี้ย
ดีใจอ่ะ
อ๋อ ถ่ายทันหรือเปล่า ปลื้มใจอ่ะต่อไปพูดตามพี่นะว่าปลื้มใจปลื้มใจเหรอ
ปลื้มใจอ่ะ
เออ น่ารักอ่ะ
อะไรยังไงนะ
น่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะ
ทำอะไรก็ไม่ผิดไงคนเรานะฮะอ่ะผมให้โอกาสคุณขอบคุณแฟนๆทุกคนครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณแฟนๆผู้โชคดีทั้ง30ท่านฮะแล้วก็ถึงแม้ว่าคนอื่นๆที่มาจะไม่ใช่30ท่านตรงนี้แฟนๆผมก็คือแฟนๆผม
อ่ะ ทำไมเป็นคนไทยหรือเปล่ามีมือก็ไหว้สิโค้งทำไมเป็นญี่ปุ่นเหรอ
ไม่อยู่มันจะไม่สวยงาม
แล้วทำไมเราต้องไลฟ์กันเนาะ แม่พี่แก้วแล้วนับ1 2 3พูดว่าอะไร พร้อมกันว่าอะไร แบบอ้นสีพันธุ์แบบน้องลิลลี่นะฮะคชาแกด้วยคชานะคชาครับ อ่ะนะ1 2 3พูดอะไรพร้อมกันนะ1 2 3อะไร
ขอบคุณทุกคนนะ
กล้องกลางนะฮะ1 2 1 2 3เฮ้ เรามาพูดคำว่าคชาพร้อมกันดีกว่าจะได้เข้ากล้องวิดีโอสักทีนะนับ1 2 3 KACHA Lonely Planet นะจ๊ะ
เอาเชียว
เอางั้นเราเป็น KACHA Lonely Planet fansign KACHA Lonely Planet นะ1 2 3 ใส่ใส่วัยรุ่นชอบ